I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. In the end, it doesn't even matter.
แข็งแรงอยู่แล้วตัวเนี้ย
เดี๋ยวจะไปน้ำร่วม
เฮ้ยต่อด้วยครับพามเบดนะครับ สุดยอด นะครับ สวัสดีครับสวัสดีนะตกปลาทุกท่านเลยนะครับมาพบกับนับ ผมนพลอีกหนึ่งทริปนะครับมาตกปลาที่บึงระหานเช่นเคยไม่รู้จะไปไหนแล้ว <laughs> ที่นี่ปลากัดผิวน้ำถือว่าโอเคนะครับถามว่ายากไหมก็แล้วแต่วันนะครับก็ยากอยู่ก็ น้ำมันก็เชิงลึกหน่อยผมก็เลยเลือกเป็น ใบ พามเบดนะครับเป็นใบเคาะนะครับใบธงเคาะสามารถง้างได้ปรับเสียงได้นะครับง้างไปง้างมานี่ครับปรับเสียงได้นะครับจะให้มันดังยังไงก็ปรับได้นะครับและพิเศษก็คือผมมีตัวเบ็ดใต้ท้องสำหรับน้าๆตีน้ำโล่งนะครับเหมือนตีปลาปลาตีปลาคอกเนี่ยครับน้ำโล่งเพื่อเพิ่มความมั่นใจว่าจะได้ตัวแน่ ใส่ใส่ใต้ท้องเลยครับใส่ตัวใต้ท้องนะครับรับประกันได้ ว่าจะตุ้มมีติดแน่นอนนะครับถ้าโดนนะ <laughs> แต่ถ้าเกิดไม่โดนก็ไม่ติดนะครับข้างหลังก็ผมก็จะใส่เป็นเบ็ด สาม โอ ของบริษัท บี พี โอ ให้นะครับโอเควันนี้เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้ผมจะ ได้ปลาไหมได้ปลากี่ตัวลมก็แรงหาก็ยากไปไปชมกัน ลูกหมอยไปแล้วนะ หักเดียวรู้เรื่องหมอยเลย
ไหน ไหนแบบนี้
ใหม่หัวใหม่
เดี๋ยวเนี่ยกอกออย่างนี้แหละเห็นไหมมันมันเป็นกินจังหวะแบบนี้แหละช้าๆเลย เดี๋ยวขวาหน่อยเดี๋ยวอาย อย่าเพิ่งกัดนะ ระวังระวังระวัง ลื่นนะ ไม้เลย ล้างไว้ เออ เบรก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 ช่วงดูเบรกให้นะ
พามเบสพามพาม
ตัวเนี้ยใหญ่
พามเบสนะครับ
ใหญ่ โหงามเลยปลาตัวเนี้ย ดูหัวมันดิ
พามเบส
เฮ้ย
กัดพามเบสเข้าเงี้ยงกลางด้วย
เขาเงี้ยงไหนนะ
กลางกลาง มันก็ใหญ่ซะเหลือเกิน
พี่ไม่อยากตักสวนไง สวนได้นี่หว่า
เย้
จนได้ตัวนี้ จนได้
เฮ้ย ใจตึงตึกตักตึกตักตึกตัก
อ่ะถ่ายรูปเดี๋ยวส่งรูปให้เขาดู
พามเบสนะครับแล้วพลเอาขึ้นมาแล้วโอ้โห
ขอหน่อยขอหน่อยนะครับ
อุ้ยขาสั่นอยู่
ขอพี่ขอหน่อย
ฮะ
ปลาตัวเนี้ยนะครับ ผมตามมันนั้นตั้งแต่สี่โมง
อ่ะอ่ะอ่ะ หันหันหัน เอาพี่แก
ตั้งแต่สี่โมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับปลาตัวนี้ กัดสี่ที หลุดทั้งสี่ทีนะครับเนี่ยปลาตัวเนี้ย <laughs> ก่อนนิดนึง
ขอนิดนึง
ข้าวเช้าไม่ได้กินข้าวเที่ยงไม่ได้กินไปกินข้าวตอนทุ่มหนึ่งอ่ะ
เจอ โอ้โหน้ำพลเอาขึ้นมาแล้วกัดทีเดียวเอาอยู่เลยครับ สุดยอดสุดยอดไหม
บอกแล้วมันมีตัวเห็นไหม
โอ้โหแล้วใหญ่ด้วยพี่แกน
ใหญ่มากเลยเสียระวังขาระวังขาเดี๋ยวมันไป เอาปลาฝั่งนี้ดีกว่าเออ
โอ้โหต้องเราต้องปลดเบ็ดก่อนนะเนี่ย พามเบ็ดพามพามเบ็ดนะครับพามเบ็ดนะครับชื่อนี้ขึ้นใจ
หัวใหญ่นะ
โอ้ใหญ่
ใหญ่ดิ
หัวยังใหญ่
ดูใหญ่ๆว่าล่ะ
เนี่ยมันติดเงี้ยงกลางเนี่ยพามเบ็ดข้อดีคือ มันมีเงี้ยงกลางนะครับ นี่มันมีตัวเบ็ดใต้ท้องนะครับ โอ้โห
ประกัก
บึก
<laughs> กดดีจังเลย
โอ้
เฮ้ยระวัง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  แต่มันนั่น
พามเบ็ดโอ้โห ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มันมา
ป้าใหญ่ๆต้องใช้เสียงเรียกแน่นอนใช่ไหมพี่แก่นมันต้องมีเสียงนะ
แต่วันนั้นมันกัดมันก็กัดแซดแมนนะเฮ้ยอ่าไม่แซดอะไรวะอีกอันหนึ่งแซดอะไรนะ
โอ้โห
แซดเอ้ยเออ
แซดเอ้ยเหรอ สุดยอดอ้าย ใหญ่อ่ะเออใหญ่อ่ะ
มีห้าห้ากว่าอยู่แล้วปลาตัวนี้
ห้าโลกว่าแน่นอน เขียฝากด้วยครับพามเบ็ดจากค่ายพลลัวบัตเบ็ดตัวใหม่เรียกปลาดีครับมันมี มันมีเงี้ยงอยู่ใต้ท้องนะครับ <laughs> ครับเดี๋ยวถ่ายรูปกัน โอเคปลาตัวใหญ่ไม่ต้องโชว์เยอะนี่
มีครับเขตบ้านปลาเขตบ้านปลาได้เลย
โอเคครับ ตัวนี้ก็กัดพาเบตนะครับนี่ครับ โหไซส์ใหญ่มากครับก็จะมาปล่อยปลากันนะครับลูกก็วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ ปลาไซส์ใหญ่ๆนี่ผมก็จะว่าโอ้โหแข็งแรงนะ เพราะว่าอากาศมันก็
ปล่อยจริงอ่ะ
อากาศมันก็ดีนะฮะ โอ้โห แข็งแรงโคตร
ขอเลย เดี๋ยวจบ
พาม
วาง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 
พาม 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 ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ดิ ไม่ต้องสืบไปแถวนี้
ใหญ่อยู่นะ
อยู่ไปในละอม ไปไหม ไปไหมเออเอาไป
ใหญ่อยู่นะ
เดี๋ยวลงมาอีกเดี๋ยวลงมากลางนี่ ยกใส่กระดิ่งเนี่ย
ยกสายสวิง
เออ
สะบัด
ใหญ่อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยระวังระวัง ดัน
พามเบรก
เฮ้ยระวังกัดจับไอ้โดน
ปล่อยปล่อย นี่ใหญ่อยู่นะ คิดว่าไม่ใหญ่ ไซส์สวยไซส์สวยครับ
อืมฟองหนึ่งอ่ะ
พามเบดนะครับ กัดเป็นติดนะฮะ แค่คิดจะกัดก็ติดแล้วนี่ ครับไซส์ปลา สีก็โอเคสีสวยสีออกขาวๆอะ ผมชอบมากเลยปลาชะโดลายขาวเนี่ย เวลาตกปลาคงปลาเขื่อนอะไรผมก็ชอบนะครับปลาชะโดลายขาว พามเบดนะครับเป็นเหยื่อ ใบพัดนะครับเป็นใบธงเคาะปรับเสียงได้นะครับแล้วก็มีห่วงให้ใส่ตัวเบ็ดด้านล่างนะครับ คือกัดนี่ประมาณสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะติดแน่นอนครับ นี่ครับตัวเบ็ดด้านหลังก็เป็น สาม โอ ให้เลยนะครับโอเคครับฝากด้วยครับพามเบดนะครับ นี่ ปลาชะโดไซส์ประมาณสี่โลนะครับโอเคครับฝากด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปครับ ทำแบบถ่ายลงถ่ายรูปไว้นะครับก็เลย รูปเขาอยู่ทางนี้แหละนะครับเดี๋ยวจะปล่อยกัน แข็งแรงอยู่แล้วตัวเนี้ย
เดี๋ยวจะไปน้ำร่วง
กินน้ำครับ เฮ้ยฝากด้วยครับพามเบดนะครับ สุดยอด พามเบด
เบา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 
พามเบด ไม่เล็กพี่แกนไม่เล็ก
ออกแล้ว
พามเบด
ออกแล้วเชื่อพี่ยังว่าตัวไอ้ตะก้อไอ้ตัวผู้เล็กกับตัวแม่มันจะใหญ่
พาม โอ้โห
เห็นไหม
เต็มปากเลย
ตัวแม่มันจะใหญ่โอ้ยอย่าไปถือหัวบักโอม
โอ้โห โอ้โห โอ้โหน่ากลัวไอ้พวกสะบัดอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ
หลุดนะดิ
โอ้
แต่พามเบดไม่หลุดอยู่แล้วเต็มสิบเงี้ยง
ตายบ่มึงหัวแตกวะ
โอ้ย
มามา ย้อน
พามเบสนะครับ
โอ้โอ้ยอยากยกยกมือมาไหวป่ะ
หมดแรงไปหมดแล้วพี่แก่นเหรอนี่
สุดอะสุดสุดบอกตรงว่าสุดวันนี้
วันนี้สุดใช่ไหม
ไม่เป็นไรขอให้มันได้
โดนโอ้ย
เฮ้ยระวังระวังระวังตัวเบ็ดเสียระวังตัวเบ็ด
โดนพามเบสเข้าไปนะครับ
ตัวแรกกัดน่ารักว่ะ
เออตัวแรกแก่นน่ารัก
พี่บอกแล้วเชื่อพี่อย่างว่า มันจะตัวถ้าถ้าเป็นนั้นอ่ะมันแม่มันจะใหญ่
บลเฮิม พามเบสนะครับหลุดยากบอกเลยหลุดยาก เวลาแกะปล่อยนี่ก็แกะยาก <laughs> เพราะว่าตัวเบ็ดมันหลายตัว <laughs> มันมีเบ็ดใต้ท้องนะครับเบ็ดใต้ท้องเสร็จแล้วก็มันมีโอ้โหผมบอกเลยตัวนี้ยับจริง นะครับยับเลยครับจริงๆไม่ใช่เหยื่อยับนะครับชะโดยับ นี่ครับตากล้องมาดูได้เลยนี่ อ่ะให้ตากล้องดูเห็นไหมโอ้เข้าเต็มสามเงี้ยงแล้วข้างในก็โดนอีกสองเงี้ยงนะครับเงี้ยงหลัง โดนเงี้ยงเต็มเต็มเลยทั้งหน้าทั้งหลัง เอาให้พี่แกนหน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูปลากัน กัดเข้าไปกับพามเบสนะครับ สวยงาม นะครับ พูดได้เลยว่า สุดยอด เฮ้ยแกนบอกว่าอะไรนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ตัวนี่ โอ้ย
ระวังระวังตัวเบ็ดด้วยเถอะ
ไม่ต้องระวังตัวเบ็ดครับมือเข้าเข้าใต้ เอาเลือดกูไปซะไอชิบหาย
เหงือกที่สองเหรอ
หืม
เหงือกเหงือกที่สองเหรอ
โดนเหงือกมันดิ
<laughs> จกก็ไปออกไว้เลยนะ
แทบออกไม่ได้อ่ะโอ้ย มันก็ตัวใหญ่นะพามเบสนะครับ
โอ้ยอ่ะ
สุดยอด ก็
ห้าห้าอัพอยู่แล้ว
เหยื่อ นิ่งๆมึงนิ่งๆมึงนิ่งๆ มึงนิ่งๆนี่ครับเหยื่อนะตัวเบ็ดตัวเหยื่อนะครับก็ ไม่ได้ไม่ได้แกะให้ดูโอ้เลือดเลือด ตัวเหยื่อนะครับก็มีเบ็ดท้ายแล้วก็มีเบ็ดใต้ท้องพามเบ็ดใบเคาะปรับเสียงได้นะครับอย่างเมื่อกี้ได้ยินเสียง ก็ลมมันแรงนะครับก็เลือกใช้ก็ ลมแรงก็เลยเลือกใช้พามเบสนะครับซึ่งน้ำหนักกับ action ก็ เสียงเสียงที่เรียกปลา ดีนะครับเขียฝากด้วยครับพามเบสเดี๋ยวถ่ายรูปครับ อย่าปล่อยในลูกมันอยู่ไหน
เนี่ยอย่างนี้แหละมันก็วนมา
เดี๋ยวมันก็วนหาแม่นะ โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าปล่อย เอออย่าปล่อยแป๊บนึง ถ่ายรูปนานด้วยอ่ะ ตบน้ำละ เออสองทีละรู้เรื่อง ตัวใหญ่นะ สวยงาม นะครับ นี่ตายไหมพี่แกนแบบนี้
ไฟไม่มีตายครับ คือต้องต้องเดี๋ยวต้องบอกด้วยเรื่องปล่อยปลาเนี่ยขอหน่อยนึง
วิธีปล่อยปลานะครับ
ขายของ
ก็ พยายามปล่อยให้มัน ว่ายออกจากมือ อย่างเช่นแบบเราตีฟองอากาศให้เข้าไปในเหงือกมัน แล้วก็เนี่ยมันจะมันจะกัด มันจะมีเสียงแบบตบน้ำป๊อปป๊อปมันจะกัดกัดเอาอากาศนะครับ มันก็แบบจะเหมือนจะ มีแรงนะ แล้วก็ให้มันว่ายออกไป โอเคครับฝากด้วยครับพามเบรดนะครับ จากค่ายพลลัว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ติดแน่นอน ไป ตามตัวต่อไป
It all. In the end, it doesn't even matter. All I, all I, all I. So, so.